กลับมาพบกันอีกครั้งกับ MS Auto Review วันนี้เราจะรีวิวสิ่งที่ไม่เหมือนรีวิวรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ทั่วไป แต่เป็นการพูดถึงระบบอาวุธที่ถูกออกแบบอย่างกระทัดรัดและทรงพลังในโลกยุคใหม่ นั่นคือ FGM-148 Javelin หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแต่วันนี้เราจะมองมันในมุมรีวิวแบบสินค้าหนึ่งชิ้น ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกสมรรถนะของระบบขับดันและเรื่องราคากับกำหนดการส่งมอบที่ถูกพูดถึงกันมาก เมื่อมองจากภายนอก Javelin ดูไม่เหมือนอาวุธยุคก่อนที่ใหญ่โตและซับซ้อน ตัวระบบหลักคือท่อยิงพร้อมชุดควบคุมที่เรียกว่า Command Launch Unit หรือ ซี แอล ยู ชุด ซี แอล ยู มีลักษณะเป็นกล่องเหลี่ยมแข็งแรง มีจอและช่องเล็งที่สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเทคโนโลยี Thermal Imaging ภาพความร้อนข้างในมีปุ่มควบคุมที่จัดวางมาเพื่อให้ทหารคนเดียวสามารถใช้งานได้ ท่อยิงซึ่งเป็นแบบใช้ครั้งเดียวถูกออกแบบเป็นทรงกระบอกแข็งแรง น้ำหนักเมื่อประกอบพร้อม ซี แอล ยู จะอยู่ราว ยี่สิบ กว่ากิโลกรัม ถือว่ากระทัดรัดพอที่ทหารจะพกพาในสนามรบได้สะดวก สมรรถนะหรือสิ่งที่เราจะเปรียบกับคำว่าเครื่องยนต์ของอาวุธชิ้นนี้ก็คือระบบขับเคลื่อนจรวด Javelin ใช้ระบบขับดัน สอง ขั้นตอนเริ่มจากมอเตอร์สั้นๆที่ทำหน้าที่ดันจรวดออกจากท่อก่อน จากนั้นเครื่องขับดันหลักถึงจะทำงานเพื่อส่งจรวดไปยังเป้าหมาย วิธีนี้ทำให้ลดแรงระเบิดด้านหลัง เพิ่มความปลอดภัยต่อผู้ยิงมากกว่าระบบเก่าที่เสี่ยงอันตรายกว่า เมื่อจรวดพุ่งออกไประบบนำวิถีแบบอินฟราเรดภาพถ่ายจะทำงาน จับสัญญาณความร้อนของเป้าหมายและนำวิถีไปจนกระทั่งพุ่งชนโดยไม่ต้องให้ผู้ยิงควบคุมต่อไป รูปแบบการโจมตีที่โดดเด่นคือ Top Attack หรือโจมตีจากด้านบนของรถถังซึ่งเป็นจุดที่เกราะอ่อนที่สุด แต่ก็สามารถยิงตรงได้เช่นกันระยะยิงที่มีประสิทธิภาพอยู่ราว สองพันห้าร้อย เมตร ซึ่งถือว่ามากพอสำหรับภารกิจภาคสนาม ในด้านประสิทธิภาพการใช้งาน Javelin ได้รับการยกย่องว่ามีความแม่นยำสูง ระบบ Fire and Forget ทำให้หน่วยขนาดเล็กสามารถยิงแล้วเปลี่ยนตำแหน่งทันทีโดยไม่ต้องเล็งซ้ำๆหัวรบแบบตันเดมถูกออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะปฏิกิริยาและเกราะหลักได้ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายกองทัพทั่วโลกเลือกใช้ระบบนี้ ความน่าเชื่อถือและชื่อเสียงในสนามจริงทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในระบบต่อต้านรถถังที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุด มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ ตัวเลขที่เปิดเผยต่อสาธารณะมีความแตกต่างกันตามปีงบประมาณและรูปแบบการสั่งซื้อ แต่โดยทั่วไปแล้วราคาต่อจรวดหนึ่งลูกจะอยู่ในหลักหลายแสนดอลลาร์สหรัฐ หากคิดรวม ซี แอล ยู ชุดฝึกอบรมและระบบสนับสนุนราคาสัญญาขายให้กับต่างประเทศมักจะอยู่ในหลักหลายสิบถึงหลายร้อยล้านดอลลาร์ต่อแพ็กเกจใหญ่ๆตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า Javelin ไม่ใช่อาวุธราคาถูกแต่สะท้อนถึงคุณค่าทางยุทธวิธีที่มันสามารถมอบให้ได้ ในด้านกำหนดการผลิตและส่งมอบปัจจุบันบริษัทผู้ผลิตซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างไรทอนและล็อกฮีดมาตินได้เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการที่พุ่งสูงขึ้น โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สัญญาหลายฉบับที่ประกาศออกมามีระยะเวลาส่งมอบต่อเนื่องหลายปี ซึ่งหมายความว่ากองทัพที่สั่งซื้อใหม่มักต้องรอเป็นเดือนหรือเป็นปีขึ้นอยู่กับจำนวนและตารางการผลิตที่โรงงานจัดสรร ดังนั้นหากจะสรุปในแบบรีวิวสั้นๆ Javelin คือระบบต่อต้านยานเกราะแบบพกพาที่ผสานความกระทัดรัด ความแม่นยำและเทคโนโลยีการนำวิถีที่ก้าวล้ำ มันไม่ใช่สินค้าที่จับต้องได้ในตลาดทั่วไป แต่ในเชิงการป้องกันประเทศถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ ที่มีมูลค่าสูงและมีผลต่อสมดุลของสนามรบทั่วโลกอย่างแท้จริง สำหรับใครที่ติดตามช่อง MS Auto Review วันนี้ก็หวังว่าการเล่ามุมมองแบบรีวิวสินค้าเกี่ยวกับ Javelin จะทำให้เห็นภาพที่แตกต่างออกไป หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และบอกเราด้วยว่าคุณอยากเห็นการรีวิวอาวุธหรือเทคโนโลยีอื่นๆในสไตล์แบบนี้อีกหรือไม่